สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกใต้ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างทีมของเรากับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลย ในตอนนี้ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลานำห่างอยู่ เก้า แต้ม แต่ลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัด ซึ่งหมายความว่าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะในเกมนัดตกค้างดังกล่าวได้ ก็จะทำแต้มบีบช่องว่างลงมาเหลือแค่เพียง หก คะแนนเท่านั้น นั่นทำให้ทางเจสันแมคเคเทีย อดีตดาวเตะของทีมเราออกมาแสดงความมั่นใจเลยว่า ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ยังคงมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางซิตี้ไปแบบยาวๆ จนกระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาล เห็นได้ชัดเลยว่าการลุ้นแชมป์ยังไม่จบนะ แมคเคเทียกล่าว ผมคิดว่าหากเราดูตารางก่อนหน้านี้ ซิตี้ทิ้งห่างไปไกลถึง สิบสอง แต้ม และทุกคนก็คิดว่ามันคงจบไปแล้วในตอนที่ลิเวอร์พูลสะดุดเสมอ บางทีจุดด่างพร้อยเดียวของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็คือการที่พวกเขาเสมอเยอะเกินไป และส่วนใหญ่ในนั้นก็เป็นเกมที่พวกเขาน่าจะคว้าชัยชนะได้ด้วยซ้ำ ผมคิดว่ามันมี ห้า หรือ หก เกมที่พวกเขาออกนำไปก่อน แต่กลับมาเสมอ นั่นถือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง และไม่ใช่ character ของทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์เลย พวกเขาไม่ควรจะปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป ยามที่นำไปก่อน แต่ในฤดูกาลนี้พวกเขาเสียแต้มจากสถานการณ์แบบนั้นไปเยอะเลย อย่างไรก็ตามเมื่อคุณดูตารางคะแนน ผมก็คิดว่าเกมตกค้างเป็นนัดที่พวกเขาน่าจะสามารถเอาชนะได้ และมันจะทำให้ช่องว่างลดลงมาเหลืออยู่ที่ หก แต้ม เรายังมีเกมที่ต้องไปเยือนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก แชมเปี้ยนลีกก็กำลังจะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้ง ดังนั้นมันมีเกมฟุตบอลให้ลงเล่นกันมากมายเลยนะ เราได้เห็นซิตี้ทำพลาดทำแต้มหล่นในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว และพวกเขาก็มีเกมให้พลาดได้อีกเยอะ พวกเขาจะไม่ได้ไร้พ่ายตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลหรอก ดังนั้นสำหรับผมแล้วโอกาสยังเปิดกว้าง ผมคิดว่าในตอนนี้มันจะกลายมาเป็นการแข่งขันกันระหว่างม้าสองตัว เชลซีได้หลุดวงโคจรไปแล้ว ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลก็มีแต้มไม่พอที่จะมาไล่ตามพวกเขา แม้กระนั้นทั้งลิเวอร์พูลและซิตี้ต่างก็รู้ดีว่าพวกเขาจะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองได้อย่างไร พวกเขาคอยผลักดันกันและกัน จนทะลุเพดานขึ้นไปสูงแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในพรีเมียร์ลีก แต่ลิเวอร์พูลจะสู้เพื่อแชมป์ทุกรายการ เมื่อเปิดประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทีมเรากันบ้าง แน่นอนว่าหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดของเราณเวลานี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากผู้จัดการทีมมือทองของเรา อย่างทางเยอร์เก้น คล็อปป์ผู้ปลุกปั้นทีมขึ้นมาจนสำเร็จอย่างปัจจุบัน เขาพาลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกสมัยที่หกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้อย่างยิ่งใหญ่ ต่อเนื่องด้วยการปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นหนแรกในรอบ สามสิบ ปีได้อีก อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวเยอรมันก็มีสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลของเราถึงช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ และเจ้าตัวก็ยืนยันมาตลอดว่าจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปจนกระทั่งครบสัญญาดังกล่าว ทั้งนี้ตัวของคล็อปเองก็เปรยออกมาอีกว่าหลังจากวางมือจากการคุมทีมลิเวอร์พูลจะเว้นวรรคสักหนึ่งปีเพื่อใช้ช่วงเวลาดังกล่าวออกไปสำรวจและท่องเที่ยวทั่วโลก นั่นทำให้บรรดานักข่าวทั้งหลายต่างก็วิเคราะห์กันไปในทิศทางเดียวกันเป็นส่วนใหญ่ว่ามันมีโอกาสสูงที่คล็อปจะก้าวลงจากตำแหน่งกุนซือใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้น ล่าสุดนิวโจนส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลของโกลเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันในประเด็นนี้ระหว่างการไปให้สัมภาษณ์กับทาง Sport Training ถึงอนาคตของคล็อป ตอนนี้เราอยู่ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง แต่ผมคิดว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีสุดท้ายของเยอร์เก้น คล็อปกับลิเวอร์พูล โจนส์กล่าว ผมคิดว่าลิเวอร์พูลคงจะวางแผนการถึงตัวตายตัวแทนของเขาเอาไว้แล้ว และมันจะต้องมีชื่อของสตีเฟ่น เจอร์ราร์ดเข้ามาเกี่ยวข้อง ไหนๆก็พูดถึงอนาคตของกุนซือของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นเก็บตกควันหลงจากการย้ายทีมของนักเตะของเราในวัน deadline ของตลาดซื้อขายกันบ้าง ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมได้ปิดตัวลงไปแล้ว เมื่อเช้านี้ตามเวลาในประเทศไทย และมันก็มีอยู่ดีลหนึ่งที่เพิ่งมาเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆ แบบทันกำหนดเวลาพอดิบพอดี ตอนหลังจากที่ผมได้ทำคลิปเมื่อเช้านี้ออกไป นั่นก็คือการอำลาสโมสรของเนโก้วิลเลียม แบ็คขวาเด็กปั้นของเรานั่นเอง หลังเขาได้ย้ายไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทางฟูลแลม ได้สัญญายืมตัวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล แรกเริ่มเดิมทีนั้นลิเวอร์พูลตั้งใจจะขายขาดเขา หรือไม่ก็เป็นการปล่อยตัวในรูปแบบสัญญายืมตัว พร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาด แต่หาข้อเสนอที่เหมาะสมตามที่ต้องการไม่ได้ ท้ายที่สุดพวกเขาจึงเปลี่ยนจุดยืนของตัวเอง และหันมาเปิดกว้างสำหรับการยืมตัวนักเตะไปใช้งานเป็นการชั่วคราว ก่อนที่วิลเลียมจะได้ลงเอยกับทางฟูลแลมก่อนตลาดวาย ก่อนหน้านี้มันมีความเข้าใจกันว่านี่เป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาคว้าตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่มาจากทางเจ้าสัวน้อยหรือไม่อย่างไร แต่ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ยืนยันว่าทั้งสองดีลนี้ดำเนินการแบบแยกส่วนกัน ด้านตัวของวิลเลียมส์เองก็ต้องการย้ายทีมเพื่อโอกาสการลงสนามที่มากขึ้น หลังเจ้าตัวต้องการรักษาตำแหน่งของเขาในทีมชาติเวลส์สำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบเพลย์ออฟในเดือนมีนาคม ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีเพิ่งจะได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น และลงมาเป็นตัวสำรองตอนท้ายเกมอีกด้วยทำให้การย้ายทีมในครั้งนี้น่าจะส่งผลดีสำหรับทุกฝ่าย เมื่อสักครู่ได้พาดพิงถึงดีลของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่แนวรุกดาวรุ่งอนาคตไกลของทางฟูลแลมกับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเขาต่อเนื่องกันไปเลย เมื่อทีมของเราสามารถตกลงเงื่อนไขทั้งหมดในการคว้าตัวคาร์วัลโญ่กับทางฟูลแลมได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าตัวเงื่อนไขการจ่ายเงิน และการยินดีที่จะปล่อยตัวนักเตะกลับไปให้พวกเขายืมใช้งานตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล เช่นเดียวกันกับเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะที่ก็ลุล่วงไปแล้วทั้งหมด จนถึงขั้นได้คาร์วัลโญ่ผ่านการตรวจร่างกายกับทีมของเราไปแล้วด้วยซ้ำโดยเหลือแค่เคลียร์เอกสารให้ทันเวลาเท่านั้น อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเอกสารต่างๆก็ถูกส่งไปไม่ทันเวลาทำให้ดีลการย้ายทีมของเขาในเดือนนี้ต้องล่มลงไปในแบบที่แทบจะเรียกได้ว่าในวินาทีสุดท้ายของตลาดรอบนี้เลยก็ว่าได้ แม้กระนั้นเมื่อเช้านี้สามนักข่าวคนดังไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน เจมส์ เพียร์ซ และพอล จอยส์ก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะรื้อฟื้นดีลนี้ขึ้นมาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ ในตอนนั้นมันจะเป็นตอนที่สัญญาของคาร์วัลโญ่กับฟูลแลมนั้นสิ้นสุดลงทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว แต่เนื่องด้วยอายุของเจ้าตัวที่ยังไม่ครบเกณฑ์ทำให้สโมสรที่เซ็นสัญญากับเขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับต้นสังกัดเดิมของนักเตะ ทว่าล่าสุดในเคสนี้ทางเจมส์ เพียร์ซก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงกับทางฟูลแลมเอาไว้แล้วซึ่งจะทำให้ได้ตัวคาร์วัลโญ่มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์หลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ในเงื่อนไขที่แทบจะเหมือนเดิมทุกอย่าง ทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วว่าค่าตัวที่พวกเขาตกลงกันตอนท้ายของวันนี้จะถูกใช้เป็นค่าชดเชยในช่วงซัมเมอร์ตอนที่คาร์วัลโญ่หมดสัญญา เพียร์ซทวีต นั่นหมายความว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งศาลอย่างไรเสียนักเตะก็ต้องการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับคาร์วัลโญ่อีกเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เป็นบทวิเคราะห์จากทางคินตันมอริสันกันบ้าง เขาเป็นอดีตหัวหอกตัวเก่งของทางคริสตัลพาเลซแต่ปัจจุบันผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทาง Sky Sport สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษ และเจ้าตัวก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่านี่แหละคือนักเตะที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของศึกแชมเปี้ยนชิพเลยนะ มอริสันกล่าว มันไม่ได้มีนักเตะมากมายหรอกนะ ที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นได้ แต่ผมตื่นเต้นกับเขา เขาเล่นฟุตบอลได้อย่างเนียนตามาก ผมคิดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดของทางลิเวอร์พูลแน่ ฟังนะ ผมมองว่านี่อาจจะเป็นดีลที่เกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์ และผมก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ผมหวังว่าเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล เพราะนี่คือเด็กหนุ่มที่สมควรจะได้ไปทำงานภายใต้การคุมทีมของคนอย่างเยอร์เก้น คล็อปป์ มาโกซิลวาเองก็ทำงานได้ดีกับฟูแลม แต่การที่เขาจะได้ไปอยู่กับลิเวอร์พูลในฐานะดาวรุ่งนั้นคือความฝันเลยล่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าคาร์วัลโญ่เองก็คิดว่าเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้ว แต่มันยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าเขาก็แค่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป และเรียกฟอร์มการเล่นกับฟูแลม ทุกคนต่างก็พูดถึงเขา เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ที่น่าตื่นเต้น และหวังว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ดีลจะเกิดขึ้น ผมเสียดายแทนเขาเลย เพราะเขาเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ